สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเพจกระเทยไทบ้านทุกคนนะครับ ผมโบโบลิขิตเรืองโหน่งครับผู้กำกับกระเทยไทบ้าน1 2 3 2 3 3เอาให้เมื่อไหร่เหรียญน้ำเลยวะ
เหนื่อยอ่ะ
นะครับ วันนี้ก็
พวกมึงไหน
เอ้ย มือนี้นะครับกับอยู่กับน้องบอลลูนกระเทยไทบ้านนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นผู้บ่าวน้องบอลลูนเนาะชื่อว่าน้องเอกนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นชมหน้ากันในกระเทยไทบ้าน3พร้อมนะครับ
เอาอีกแล้ว
เป็นคู่ที่สวีทหวานแววกันมากเลยเนาะสองคนนี้เนาะ
มั่นกันแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่มีเงินซื้อทองมั่นค่ะ
น่าอิจฉานะครับ ผู้ใดที่แต่งไผนี่
หนูจะเอาเขา <laughs> หนูหาเงินอยู่ค่ะเนี่ย
แมนบอลลูนกำลังหาเงินอยู่นะครับกับช่วยซอยสนับสนุนบอลลูนเด้อผู้ใดอยากให้บอลลูนได้ผัวเนาะ
ใช่
<laughs> มือนี้สิมาลองเพลงกระเทยไทบ้านให้ฟังนะครับชื่อว่าเพลง กลับบ้านเฮาเด้อเนาะเป็นเพลงที่ประพันธ์ขึ้นมาเพื่อที่จะใส่ในกระเทยไทบ้าน3นะครับ มาฟังกันเลยสดๆ เจ้าลืมอีหยัง ก็ได้ลืมไปเสียเธอ ขอเพียงอย่าลืมบ้านเกิดลืมพ่อผู้เฒ่าผู้แก่อันนี้พระเอกนางเอก MV นะครับ <laughs> ทิมยังก็ได้ แต่อย่าทิมให้อีแม่ ผู้เพิ่นเคยเลี้ยงดูแล ตั้งแต่เจ้าน้อยจนใหญ่ บ้านเฮามองมนความจนพัดพามาสู่ กัดฟันดิ้นรนทนสู้ ต้องอยู่จนถึงวันไหน ต้องลาจากบ้านสู่เมืองแห่งความวุ่นวายหนุ่มสาวนี้เข้าเมืองใหญ่ ทิ้งให้ผู้เฒ่าเฝ้ารอ